ตอนนี้เป็นงานขนหมอนคอนกรีตนะครับ เตรียมที่จะไปวางทางรถไฟแล้วนะครับ หมอนคอนกรีตนี่ผลิตที่สระบุรีนะครับ นำมาเก็บไว้ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังถูกนำออกไปทำการวางทางนะครับ นี่เป็นการนำหมอนคอนกรีตนะครับ ขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ หรือว่ารถ สิบแปด ล้อนะครับ เพื่อนำไปลงนะครับ ตามย่านสถานีบ้านโป่ง แล้วก็ที่ชุมทางหนองปลาดุกด้วยนะครับ ตอนนี้ เมื่อเช้านี้มีรถจักรนะครับ ถูกลำเลียงไปที่หน้างานนะครับ บริเวณสถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวแอดอาจจะตามไปรับชมพาเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ไปรับชมที่ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ แต่ตอนนี้มาชมการนำหมอนคอนกรีตนะครับ ขึ้นรถก่อนสามารถเกาะได้ทิ้งหลายๆ หลายๆอันเลยนะครับ นี่ก็เป็นงานลำเลียงหมอนคอนกรีตนะครับ ขึ้นรถ สิบแปด ล้อนะครับ เตรียมที่จะ ไปเรียงที่หน้างานนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลายๆจุดก็มีการ ลองหินไปแล้วนะครับ เหลือแต่การขั้นตอนของการวางหมอนนะครับ ก่อนที่จะวางทางรถไฟนะครับ เต็มแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หากว่าถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ